ส่วนต่างๆของต้นกล้วยนะครับ เราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ หลากหลายมาก หนึ่งในนั้นก็คือหัวปลี บางคนอาจจะนำหัวปลีเนี่ยมาทำเป็นกระทงนะครับในเทศกาลลอยกระทง แต่หัวปลีเราก็สามารถนำมารับประทานได้ โดยเฉพาะผู้หญิงเขาเชื่อว่า หัวปลีจะช่วยให้มีน้ำนมมากขึ้นนะครับ เหมาะสำหรับผู้หญิงที่ให้นมบุตรนะครับ วันนี้ กิจกรรมชมรมนะครับ ก็มีโอกาสได้ให้นักเรียนได้ฝึกการทำอาหารพื้นเมืองนะครับ นั่นก็คือแกงหัวปลี หัวปลีที่นำมาในวันนี้ครับ ก็มาจากสวนเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนเรานะครับ ต้องขอขอบคุณคุณครูชาติตันกุระนะครับ ที่อนุเคราะห์ให้หัวปลี พริกแล้วก็ผักชะอมมาให้นักเรียน กิจกรรม นักเรียนชมรมอาหารพื้นเมืองนะครับ ได้ ปฏิบัติในการทำอาหารในครั้งนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่อง KEN WANNA GROW ครับ จะพาไป เยี่ยมเยือน สวนเศรษฐกิจของโรงเรียนนะครับ แล้วก็ไปดูว่าในวิชาชมรมของเรานั้นจะสามารถนำผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในสวนเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ไปทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวตามนักเรียนสองคนนี้ไปเลยนะครับ ไป นี่คือสวนเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนเทศบาลวัดเหมืองแดงครับ เดี๋ยวจะไปหาวัตถุดิบนะครับ เพื่อมา เรียน กิจกรรมชมรม โอ้เจอไหมเจอไหมอันนี้อันนี้ยัง อันนี้ อันนี้หัวปลียังยังไม่ออกไม่สุด นะ
อุ้ย
ต้องเอาหัวปลีที่มันออกสุดๆแล้วอ่ะ น่าจะไปทางนู้น นะครับ เราจะตามหาหัวปลี เจอละเจอละนี่ไงนี่ไง อันเนี้ยลักษณะหัวปลีอย่างเงี้ยมันสุกแล้วมันสุด นะเราจะใช้หัวปลีส่วนเนี้ยนะครับ ไปทำอาหาร เราจะตัด หัวปลีนะครับ ไหวไหมเนี่ย
เหนียวเกิน เหนียว
เหนียว
ไอจุนจุนเอาละเอีย
อ่าได้แล้วระวังยางนะครับยางเนี่ยเวลามันโดนเสื้อผ้าแล้วมันจะไม่ ไม่ออก ไปทางนู้นเลยอย่าโดนอย่าให้โดนยางระวัง วัตถุดิบต่อไปที่เราใช้นะครับก็คือพริกนะครับ อ่า ยอดชะอม ครับ เด็ดไปทั้งยอดเลยครับเด็ดไปทั้งยอดเลย เด็ดแบบเนี้ยเด็ดแบบเนี้ยไปทั้งยอดเลย ทาง อาหารพื้นเมืองเราเนี่ยเวลาเราก็ใส่ชะชะอมนะครับเพื่อจะให้มันมีกลิ่นหอม นะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปกันพร้อมแล้ว เดี๋ยวไปทำต่อว่า เมนเอ่อมีหัวปลีใบชะอมพริกแล้วเนี่ยเราจะทำอะไรกันต่อ อืม
อันนี้คือปกคลิป
อ่าอันนี้คือชมรมอะไรนะครับ
อาหารพื้นเมือง
ชมรมอาหารพื้นเมืองนะครับวันนี้เราจะทำอะไรดี
เอ่อ ยำหัวปลีใส่
ยำเหรออันนี้เรียกยำเหรอ
ต้มหัวปลีแกงปีแกงปี
อะไรครับแกง แกงหัวปลีแกงหัวปลีที่เอามาจากไหน
เกี่ยวมาจากเกษตร
ของเรานะครับมีส่วนผสมอะไรบ้างมาดูก่อนนะครับอันนี้อะไรเอ่ย
พริก
พริกพริกพริกหนุ่มใช่ไหม
พริกพริกหนุ่ม
นะครับ
ข่าและกระเทียม
เฮ้ ตะไคร้และ
และ
กระเทียม
กระเทียม มะเขือเทศ
อันนี้อะไร
หมูสามชั้น
มีชั้นไหนบ้าง
ชั้นที่หนึ่งเป็นมันชั้นที่สองเป็นเนื้อชั้นที่สามเป็นมัน
โอ้โหนี่มีความรู้คนที่มีความรู้ด้านหมูสามชั้นนะครับ <laughs> อ่ะต่อไปพระเอกของเรานี่ อะไร
ปรี
หัวปลีหัวปลีเราต้องแกะออกก่อนใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าไม่ใช่ว่าเอามาแกงได้ทั้งหมดใส่ไปเรื่อยๆเมื่อกี้เด็ดมาจากสวนเกษตร
ผักละ
ผักละภาษากลางเรียกว่าอะไร
ชะอมครับ
ชะอมอ่าแล้วก็มี เครื่องปรุงนะครับ อันดับแรกนะครับเราทำยังไงดีเราต้องตำน้ำพริกก่อนนะครับน้ำพริกของเราใส่อะไรดี
พริก พริก
อ่าก็เวลาเริ่มต้นทำกับข้าวเราก็ใส่อันนี้ก่อน กระเทียม นะครับอันนี้คือประธานชมรมของเรานะครับประธานชมรมจะเป็นผู้ทำในวันนี้อ่าเชิญครับ ใส่กระเทียม
ตามไปเลย
หรือจะกินวันนี้นะกินวันนี้ ใส่เป็นอะไรอีกหน่อยอีกหน่อย
กินวันนี้นะเว้ย
อ่ะตามเลย
ตามให้หมด
ตามนะครับ อ่ะ
อู้บอย
ใส่อะไรต่อ
ใช่
อ่ะช่วยเพื่อนหน่อย
จะใคร
ตะไคร้เอาไม่ต้องหลายคนไม่ต้องหลายคน ลูกมือลูกมือให้ เราไปลูกมือก็ได้อ่าใส่ตะไคร้ ใส่ไปนิดนึงดีไหมอ่านิดนึงอ่ะอ่านิดนึง
โอ้ เป็นลิกืดนิดนึงมากๆเลย
อ่า อันนี้เขาบอกว่าเขากำลังหัดทำกับข้าวเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับอยู่บ้านไม่เคยทำใช่ไหม รัฐภูมิ
ครับ
ไม่เคยทำเลยเหรอ
ทำแต่ไข่เจียวครับ
ทำแต่ไข่เจียว ตอนนี้เราจะต้องมาทำอาหารพื้นเมืองนะครับต้องหัดทำละ
หอมหอมหอม
ทำแรงๆครับ
ตำนก
ใส่อะไรต่อดี ใส่พริกใส่พริก ใส่ไปนิดเดียวก็พอไม่มันเดี๋ยวมันจะเผ็ด
โอ้ อร่อย ตำให้หมดแล้วก็
อย่าตำละเอียด
ใส่ไม่เกียดไอ้ ไม่ได้หอมไปตำด้วย
บางคนน้ำลายเริ่มไหลแล้วคงเห็นน้ำลายไหลแล้ว
น้ำน้ำลายไม่ได้ไหลน้ำตากำลังจะไหล
ไอ้คนที่หลบอยู่ทางนู้นน้ำลายไหลเลยดูได้ดูนะ
มันมันอยากกินตรงน้ำปลา
อ่า
น้ำปลาร้า พริกนี่หึงเลย
ตอนนี้เรากำลังรอให้ คนรัฐภูมิชัยยะนะครับตำพริกให้ละเอียดก่อนนะครับ
แล้วทำไมไม่ปิดเล่า
ไม่อยากปิดอ่ะ
ครับเมื่อหมูสุกแล้วนะครับเราก็อย่าใส่หัวปลีลงไปครับ เอ้ยใส่หัวปลีลงไป
พักมา ต้ม ใส่ลงไป
เชฟน่าเครียดไหมเครียดไปไหมอ่าเดี๋ยวอาหารไม่อร่อยต้อง ยิ้มไปด้วย ทำอาหารต้องมีความสุขนะครับจะได้ทำออกมาอร่อยอร่อย โอ้โหไม่น่าเชื่อนี่เนี่ยทำกับข้าวครั้งแรกได้ขนาดนี้
อุ้ยหอม
ถ้าทำได้มันจะขนาด
อืม
โอ้
แล้วก็รอจนกว่าอะไรครับ
ปีอะสุก
หัวปลีจะสุกเนาะ อ้าวต่อไปเมื่อ หัวปลีสุกแล้วเราก็ใส่มะเขือเทศลงไป
ใส่บดเลย
อ่าใส่มะเขือเทศลงไปใส่ชะอมด้วยได้ไหม ใบชะอม
อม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  ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลย
อ่าใส่ลงไปเลย คนคนคนครับแล้วเราก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านะครับอาหารพื้นเมืองส่วนใหญ่แล้วก็จะใส่ปลาร้าแกงอ่ะ
ลองแรงตาย อันนี้ล่อไปสาม
น้ำปลา ใส่น้ำปลาด้วย
ปลาน้ำตาลมะนาว
มะนาวใส่ด้วยเหรอ อ้าว คนครับ
เข้ากัน
คนไป
จับ
อันนี้เป็นเลขาของชมรมนะครับ
สุดหล่อเท่
สุดหล่อมาก คนเนี่ยกลัวมันเจ็บอย่างไงเออคนพลิกไปพลิกมาแหละ อ่า ดังนั้นลองชิมครับ ชิมโดยใช้ช้อนตักชิมน้ำดูซิ
เป่าด้วยนะ
รสชาติโอเคหรือยัง เป่าด้วย เป่าด้วย
ก่อนก่อนก่อน
เป่าเป่าเป่าก่อน อืม อร่อยโชว์นิ้วครับ
อร่อย
อ่าแสดงว่าอร่อย <laughs> เอ๊ะ อร่อยจริงหรือเปล่าเนี่ย
จริงครับ
อร่อยจริงๆ เราไม่ใส่ผงชูรสใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้ใส่ครับ
แต่ว่าอาจจะผงชูรสอาจจะมีตรงนี้ก็แล้วนะ
อืมอะไรนะ
อ่ะสุกหรือยัง
คุณแล้วครับ
สุกแล้วก็พร้อมรับประทานได้นะครับ
พี่เต้า
อันนี้ก็คือ คืออะไรเนี่ย คืออะไร
แกงหัวปล
แกงหัวปี
แกงใส่อะไรครับ
ใส่
ใส่หมูสาม
จีนหมู
ใส่หมูสามชั้น
ใส่หมูสามชั้น
จีนหมูนี่มันกับเมียงไม่กันนี่ ใส่หมูสามชั้นนะครับ อร่อย อร่อยใช่ไหมผ่านไปรอบหนึ่ง
อร่อยครับ
ชัวร์
ชัวร์ครับ
เดี๋ยวไปกินกัน โอเคนะครับ อ่ะครั้งต่อไปเราจะทำอะไรกันดี
หนึ่งค่ะ
แกงหน่อไม้
อ่ามีอาหารเมืองพื้นเมืองหลายอย่างเนาะที่ที่สามารถทำได้นะครับ
ซ่าหน่อไหม
เดี๋ยวก็มาติดตามกันว่า ชมรมของเรา ชมรมอะไรนะครับ
อาหารพื้นเมือง
อ่าเราจะทำอะไรกันบ้างนะครับ วันนี้เดี๋ยวไปกินกันก่อนนะครับ สวัสดีก่อนครับ
สวัสดีครับ